ในคอร์สของ DSAR Management นะครับ หรือว่า Data Subject Access Request Management เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสิทธิของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทุกคนนะครับ ให้มีความเหมาะสม และทำอย่างไรให้ balance ในแง่ของการบริหารธุรกิจกับ ข้อร้องเรียน หรือ การขอสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งโดยในแล้วก็มี2ฝั่งคือทั้งฝั่งของตัวที่เป็นลูกค้าของท่านเอง หรือแม้กระทั่งที่เป็นตัวลูกจ้างนะครับ หรือตัวพนักงานที่จะต้องมีข้อร้องเรียน หรือมีการขอเข้าถึงข้อมูลของเขานะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากที่จะทำให้ธุรกิจสามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่าง เคร่งครัด แล้วก็ปฏิบัติตามได้อย่างเหมาะสม รวมถึงสร้างความสมดุลในการจัดการนะครับ เรื่องของการบริหาร Data ได้อย่างดีนะครับ แน่นอนครับ DSAR Management หรือ Data Access Request Management มีความสำคัญมาก ซึ่งถ้าหากท่านองค์กรหรือธุรกิจไม่ปฏิบัติตาม ก็จะมีผลกระทบ ง่ายๆนะครับ ประมาณ 3 ด้าน 1 ครับ คือด้านของกฎหมาย ซึ่งในกฎหมายระบุไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนครับ ว่าตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์ของเขานะครับ ที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเขา และยังมีสิทธิ์ในด้านต่างๆ ที่เขาสามารถจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาได้ ดังนั้นธุรกิจจึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ 2 ครับ เรื่องของชื่อเสียง เรื่องของ reputation ของท่านในเชิงของ business นะครับ หากท่านไม่สามารถปฏิบัติตามได้ หรือปฏิบัติตามได้อย่างไม่เหมาะสม ปัญหาที่ท่านประสบก็คือ ท่านอาจจะสูญเสียชื่อเสียง เรื่องของการดูแลจัดการข้อมูลส่วนบุคคล อาจจะทำให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหลาย ๆ ท่านที่เป็นลูกค้าของท่านอยู่ในปัจจุบัน เกิดความไม่ไว้วางใจ และอาจจะ ย้ายเปลี่ยนจากธุรกิจของท่านไปยังธุรกิจคู่แข่งของท่านที่ทำได้ดีกว่าท่านนะครับ ในส่วนที่ 3 ครับ เป็นเรื่องธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นเรื่องความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจกับธุรกิจที่มีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป หากท่านจัดการได้ไม่เหมาะสม หรือหากท่านสามารถจัดการได้ไม่ดีเท่าคู่แข่งของท่าน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบในข้อที่ 2 ท่านก็อาจจะสูญเสียลูกค้า แต่ถ้ามองกลับกัน หากท่านสามารถจัดการได้ดีและ balance ได้ดี หรือบริการได้ดี นั่นหมายถึง opportunity ทางธุรกิจของท่าน และสามารถทำให้ท่านนะครับพัฒนาธุรกิจของท่านภายใต้สภาพแวดล้อมที่ท่านคิดว่าเป็นภัยคุกคามอย่าง PDPA ได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ สำหรับ DSAR Management นะครับหรือ Data Access Request Management เนี่ยนะครับเหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้บริหารนะครับที่วางนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับตัวการบริหารจัดการด้านข้อมูลส่วนบุคคลในองค์กรนะครับ เหมาะอีกครับเหมาะกับ Middle Management นะครับระดับผู้จัดการผู้อำนวยการต่างๆนะครับที่จะต้องเป็นคนวางนโยบายในระดับแผนกของท่านนะครับว่าจะจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคล และเจ้าของข้อมูลสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไร รวมไปถึงพนักงานในระดับปฏิบัติการนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ รวมถึงการให้สิทธิ์ รวมถึงการดูแลเรื่องสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในแผนกของท่าน เห็นไหมครับว่ามีความเหมาะสมตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงระดับปฏิบัติการ ดังนั้นจะเห็นได้ชัดครับว่าเรื่องของ DSAR Management ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทั้งองค์กร รวมถึงทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของการ รับมืออย่างไรนะครับ กับตัวการเข้าถึงสิทธิ์ของข้อมูลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ดังนั้นผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านครับ ให้มาร่วมลงคอร์สไปด้วยกันนะครับสำหรับคอร์ส DSAR Management ของเราครับ มาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ